ใครที่เป็นสายมูสายไหว้ดวงดาวในปีนี้บอกเลยว่ามีแค่ครั้งเดียวในรอบปีที่จะเตรียมได้รับพลังจากดวงดาวที่ดีที่สุดซึ่งก็คือดาวพฤหัสที่จะย้ายราศีในวันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ซึ่งการที่ดาวย้ายก็จะส่งผลถึงแต่ละราศีในเรื่องที่แตกต่างกันไปสำหรับราศีที่ปังที่สุดจากดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ได้แก่ราศีพฤษภราศีพฤษภจะเป็นราศีเบอร์หนึ่งในทุกเรื่องงานเด่นงานดีความรักใช่ชาวราศีพฤษภหากใครอยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนคุณจะเป็นราศีดาวรุ่งอันดับหนึ่งเลยทีเดียวถ้าหากพลาดดาวพฤหัสรอบวันที่ สามสิบ นี้ดาวพฤหัสจะกลับมาสู่ราศีเราในอีก สิบสอง ปีข้างหน้าให้เตรียมทำบุญเพราะจะดีมากส่วนราศีเจ้าภาพร่วมที่ดวงดีคู่กันได้แก่ราศีพิจิกดาวพฤหัสให้ผลดีในเรื่องของการเงินความรักโชคจะมาทั้งเงินและความรักในเวลาเดียวกันส่วนราศีอื่นๆหลังดาวพฤหัสย้ายจะส่งผลดังนี้ราศีเมษดวงการเงินดีขึ้นมีความเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงมากขึ้นราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานเรื่องที่ต้องระวังคือปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวคนใกล้ตัวหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของความรักคู่ครองราศีกรกฎส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภการเงินการได้อะไรมาอย่างฟุกๆสิ่งที่ไม่คาดคิดราศีสิงห์จะมีภาระมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของงานต้องรับหลายหน้าที่แต่ก็ส่งผลดีในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการงานราศีกันมีลุ้นในเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้าหรือมีโชคดีในเรื่องของการศึกษาที่มากขึ้นราศีตุลดาวพฤหัสอาจไม่ได้ส่งผลต่อราศีคุณโดยตรงเรื่องที่จะฝากคืออะไรที่มั่นใจหรือคิดว่าได้ชัวร์ๆควรคิดให้ดีๆเพราะชีวิตกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงดวงจะดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือบ้านชาวราศีธนูเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นหลังดาวพฤหัสย้ายจะมีเส้นทางชีวิตใหม่ๆโอกาสในการเริ่มต้นบุกเบิกอาจจะยากแต่คุณจะผ่านมันไปได้ชาวราศีมังกรส่งผลดีในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆหากมีงานประจำแล้วอยากหาอะไรทำสามารถลุยได้เต็มที่ชาวราศีกุมอิทธิพลหลายๆจากดาวเสาร์จะเบาลงเพราะมีดาวพฤหัสมาช่วยพบทางออกมีแสงสว่างชาวราศีมีนส่งผลในเรื่องของการทำงานการเจรจาโดดเด่นคนทำอาชีพเซลล์นายหน้าตัวแทนจะปิดการขายได้ดี หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน